สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆมาทำผัดวุ้นเส้น ใส่กุ้งค่ะ ใส่ไข่เนาะสูตรทำขายค่ะ หน้าร้านเจ๊วุ้นเนาะตามมาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ตามเจ๊วุ้นมาวันนี้เจ๊วุ้นจะพามาผัดวุ้นเส้นค่ะ อันนี้เจ๊วุ้นซื้อมาสองถุงนะคะ สองถุงนี่สองถุงใหญ่เนาะเรา ซื้อมาแล้วก็ตัดครึ่งนะคะ เพื่อนๆ ตัดครึ่งแล้วใส่นี่เลย เอาไว้อย่างนี้นะคะสองสองห่อเนาะอันนี้ อันนี้กระหล่ำค่ะ อันนี้เราจะใส่กุ้งด้วยนะอันนี้เจสุเจวุ้นได้กุ้งมา อันนี้แบ่งมาครึ่งกิโลค่ะ ไข่สิบห้าฟองครึ่งแผง อันนี้ค่ะต้นหอม แล้วก็ต้นโอค่ะ หั่นให้เป็นท่อนๆเนาะเพื่อนๆ อันนี้ เราใช้แครอทด้วยค่ะ แครอทเพื่อความสวยงามเนาะใส่แครอทด้วย อันนี้ข้าวโพดอ่อนค่ะ หั่นไว้แบบนี้นะคะ ข้าวโพดอ่อนเนาะเสร็จแล้วอันนี้ค่ะ กระเทียม สับ กระเทียมสับนะทุบไว้ประมาณนี้เลยยี่สิบกีบได้ค่ะนี่ เราผัดขายนะ เครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาวค่ะ สูตรห้านะเจวุ้นใช้ มันหอยค่ะ ฝาเขียวค่ะซีอิ๊วดำน้ำตาลทรายน้ำปลารสดีค่ะชูรสเกลือ ใช้อยู่อย่างนี้นะ นี่ เครื่องปรุงก็มีอยู่ประมาณนี้ค่ะเครื่องปรุงเนาะอันนี้เจ๊วุ้นวุ้นเส้นนี้นะวิธีเราจะผัดนะคะเราต้องปรุงก่อนเลยนะเพื่อนๆปรุงไปในนี้เลยเวลาเราผัดมันจะผัดง่ายนะคะผัดวุ้นเส้นเนาะ ผัดวุ้นเส้นปรุงก่อนเลย ใส่นี่ค่ะ ซอสไอสูตรห้าค่ะซีอิ๊วขาวสูตรห้านะใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะใส่ไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสหอยค่ะ สามช้อนโต๊ะเหมือนกันใส่ลงไปเลยนะเพื่อนๆปรุงก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปชิมที่หลังนะคะซีอิ๊วดำแต่งสีเล็กน้อยนะคะใส่พอประมาณก่อนนะเดี๋ยวถ้ามันไม่ดำเราค่อยมาเติมนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะภูเขาทองซอสภูเขาทองประมาณสามช้อนเหมือนกันจ้ะ ก็จะใส่น้ำปลาน้ำปลานี่สองช้อนนะคะ ปรุงไปในนี้เลยเวลาเราผัดอ่ะมันจะพอดีถ้ามันไม่ถ้ามันขาดรสอะไรเราค่อยปรุงใหม่เนาะใส่เกลือช้อนครึ่งช้อนชาค่ะผงนัวค่ะผงนัวใครไม่ทานไม่ใส่เนาะเจวุ้นใส่สองช้อน รสดีจ้ะ รสดีช้อนครึ่งพอแล้วก็น้ำตาลค่ะน้ำตาลใส่สามช้อนนะ ใส่ไปก่อนค่ะถ้ามันขาดรสอะไรแล้วเรามาปรุงอีกทีเนาะ ใส่เพื่อความให้มันง่ายปรุงง่ายมันจะได้ไม่เละค่ะเวลาเราผัด ผัดเสร็จพอเราปรุงเสร็จแล้วเราไอ้นี่เลยค่ะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลยเพื่อนๆแล้วก็สังเกตสีเลยเนาะว่า สีมันใช้ได้หรือยังสีมันโอเคหรือยัง ให้ให้เราที่เราชอบอ่ะ บางคนก็ชอบดำบางคนก็ไม่ชอบเนาะ ผมว่าถ้าเราไปปรุงในกระทะมันจะไม่ทั่วเพื่อนๆปรุงแบบนี้เลย แล้วก็จะง่ายในการผัดค่ะ เทคนิคเนาะเวลาเราทำขายเราทำเยอะเราต้องทำแบบนี้ค่ะใส่ซีอิ๊วดำเล็กน้อยค่ะ ใส่เพิ่มเนาะเพราะว่าสีมันยังไม่เข้มพอ เวลาเราผัดมันจะง่ายเลยค่ะเพื่อนๆเราทำแบบนี้แล้วเนาะ นี่สีสีของวุ้นเส้นเนี่ยค่ะมันจะเข้ากันเราไปผัดทานก็ทำแบบนี้ได้นะเพื่อนๆไม่ต้องไปปรุงในกระทะเนาะ ปรุงในกระทะมันปรุงยากค่ะเดี๋ยวจะใส่นู่นใส่นี่ผัดไม่ทันมันเละก่อน นี่ ประมาณนี้เลย สีประมาณนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปผัดให้ดูเนาะถ้าเราผัดแล้วมันสีมันยังไม่โอเคเราก็มาเติมเนาะรสชาติก็ได้ค่ะเติมแต่ว่ามันจะจะทำให้งานเราง่ายขึ้นค่ะเนี่ย ทำให้มันผัดง่ายขึ้นเนาะอ่าเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะพาไปดูวิธีการผัดเนาะ อันนี้ตั้งน้ำมันเลยนะคะเพื่อนๆใส่กระเทียมเจียวที่เราเตรียมไว้เลยกระเทียม เลยค่ะ ผัดให้หอมก่อนนะคะเหลืองๆก่อนเนาะแล้วเราก็จะเอากุ้งมาใส่ค่ะ อ่ากระเทียมเราเหลืองแล้วใส่กุ้งลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจะผัดวุ้นเส้นใส่กุ้งนะใส่กุ้งใส่ไข่นะคะวันนี้ ผัดกุ้งให้ออกตัวแดงๆก่อนนะเพื่อนๆ ดูให้กุ้งเราสุกก่อนเนาะค่อยเอาไข่ใส่ อ่า ดูให้กุ้งมันสุกค่ะประมาณนี้เนาะ เอาผักที่สุกยากใส่ก่อนค่ะแครอทเนาะเพื่อนๆใส่แครอทลงไปเลย ใส่เลยไปกับกุ้งเลย แครอทมันจะสุกยากเนาะ ผัดแครอทก่อนเลยแล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะข้าวโพดอ่อน ใส่ลงไปเลยผัดไปรวมกันเลยเนาะ อันนี้เราจะเติมน้ำเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววุ้นเส้นมันจะดูดเนาะ เติมน้ำไปเล็กน้อยค่ะ ประมาณนี้เลยนี่กุ้งกับผักเราสุกแล้วเนาะเอาไข่ใส่เลย ไข่ใส่เลยนะคะที่เราใส่ไข่ก่อนนี่จะได้ไข่จะได้ไม่มันจะได้เป็นชิ้นไข่ชิ้นมันนะเพื่อนๆ ถ้าเราไปใส่ที่หลังมันจะเละไปกับวุ้นเส้นนะคะ เดี๋ยวจะผัดให้ไข่เป็นก้อนเนาะ ค่อยๆค่ะ พออันไหนมันสุกแล้วปลาล่อมมือ อย่าคนมากเนาะ คอยพลิกค่ะเดี๋ยวไข่มันจะไหม้นะคะเพื่อนๆ จะได้เป็นก้อนเนาะ เวลาเราผัดวุ้นเส้นนะคะถ้าเราไปใส่ไข่ที่หลังเละนะคะไข่เละไม่น่าทานนะ เสร็จแล้วใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ ไข่เริ่มสุกแล้วเนาะ เอาวุ้นเส้นใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้เราปรุงแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะชิมอีกทีนะคะรสชาติเนาะขาดอะไรเราก็เติม รีบกลับนะเดี๋ยววุ้นเส้นมันจะไหม้ ผัดให้วุ้นเส้นมันใสนะคะเพื่อนๆพอมันใสก็แสดงว่าสุกเนาะ อันนี้มันยังแข็งๆอยู่ อันนี้เจ๊วุ้นจะเติมน้ำตาลสองช้อนนะเพื่อนๆชิมแล้วมันจะออกเค็มนะ เค็มนำใส่น้ำตาลเพิ่มสองช้อนค่ะ ผัดวุ้นเส้นจะออกหวานเค็มนะคะรสชาติเนาะอันนี้วุ้นเส้นสุกแล้วนะ สุกแล้วเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะใส่ผักแล้วอันนี้ใส่น้ำตาลเพิ่มก่อนเนาะ ข้าวผัดวุ้นเส้นก็จะออกหวานเค็ม แล้วก็นัวๆค่ะรสชาติเนาะกลมกล่อมเลยแหละ หอมมากค่ะตอนนี้ นี่วุ้นเส้นเราสุกแล้วดูง่ายๆเลยค่ะเส้นวุ้นเส้นมันก็จะใสๆนะเพื่อนๆเมื่อกี้มันจะแข็งๆกระด้างกระด้างเนาะ ดูง่ายๆเลยค่ะเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเราเอากระหล่ำใส่เลยจ้ะ ผักกะหล่ำนี่มันสุกง่ายนะเพื่อนๆพอวุ้นเส้นสุกแล้วเริ่มเอากะหล่ำมาใส่เลยคลุกแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ อันนี้จ้ะสุกแล้วนะสุกแล้วทีนี้เราจะเอาผักเขียวๆมาใส่ได้เลยเพื่อนๆรสชาติโอเคแล้วเนาะ เดี๋ยววุ้นชิมแล้ว ออกหวานเค็มนัวๆค่ะไม่เค็มมากนะ ไม่ต้องเค็มมากค่ะผัดวุ้นเส้น ใส่เลยนี่ต้นหอมต้นโอที่เราเตรียมไว้ค่ะใส่เลย เวลามันสุกง่ายนะแป๊บเดียวก็สุก เราใส่ต้นโอหอมเลยค่ะ ต้นโอต้นหอมเนาะใส่ลงไป ใส่แล้วคนแป๊บเดียวเอาขึ้นเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวผักมันไม่สวยเนาะ เร่งไฟเหมือนเดิมนะเวลาเราใส่ผักนะคะผักจะได้สวยๆเนาะ เรียบร้อยแล้วนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยผัดวุ้นเส้นใส่กุ้ง จะมาเทให้เพื่อนๆดูนะนี่เลย เทแล้วนะจ๊ะ ผัดวุ้นเส้นใส่กุ้งใส่ไข่นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย น่าทานไหม น่าอร่อยมากๆค่ะ ผัดขายหน้าร้านนะ เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปตักให้เพื่อนๆดูนะคะ ตักขายสามสิบบาทเหมือนกันนะ อ่า เจ๊วุ้นก็ผัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะตักให้เพื่อนๆดูเนาะสามสิบบาทนะ คำนวณต้นทุนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆตักใส่ไปเลย ผัดวุ้นเส้นก็ ต้นทุนไม่ค่อยสูงมาก เพราะวุ้นเส้นก็ไม่แพงมากเนาะ เราก็ตักได้ค่ะเยอะ ตักประมาณนี้เลย อันนี้ผัดวุ้นเส้นเจ๊วุ้นก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยผัดให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะเดี๋ยวเจ๊วุ้นก็จะไปแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ